เอาแล้วเอาจอบมาค้อนมาแล้ว โอ้ตายตายตาย สองพวงตายแล้ว โอ้ย วัด วัดแห่งนี้มันช่างวุ่นวายซะเหลือเกิน สำหรับหมู่บ้านแห่งนี้ที่วัดชื่อวัดยิสเมงกับหลวงพ่อหน้าขาว เรื่องราวชุลมุนวุ่นวายมากมีศรัทธาที่ถูกต้องบ้างวิ่งลงมาไอ้ไอ้นั่นตกหัวพระไป เห็นไหมว่าหลวงพ่อท่านสอนว่ายังไงท่านบอกว่าต้องมีศรัทธาที่ถูกต้อง คือเชื่อในอะไร กฎอะไร อ่ากฎแห่งกรรมเชื่อในพระรัตนตรัยมี มีอะไรบ้างพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยมีอะไรบ้าง